ดวงความรักของคุณวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ แสดงว่านี่คือคำทำนายของคุณนะคะ พิมพ์รับคำทำนายได้เลย ถ้าใครคิดว่าไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ดวงความรักของคุณวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ดวงความรักของคุณวันนี้นะคะสำหรับคนโสดนะคะสำหรับคนโสดช่วงนี้คุณมีเรื่องให้คิดให้ตัดสินใจนะคะ ช่วงนี้นะคะ อยากจะแต่งงานนะมีโอกาสที่จะมีคนสนใจมีคนมาขอนะคะ ในช่วงนี้นะคะ แต่อยู่ระหว่างการตัดสินใจของคุณคุณยังไม่ค่อยแน่ใจสักเท่าไหร่นะคะ แต่หลาย ๆ คนก็มีโอกาสที่จะได้สร้างครอบครัวได้แต่งงานนะคะ จะมีคนมาขอสำหรับคนมีคู่แล้วนะช่วงนี้นะคะ คุณคิดเรื่องบ้านคิดเรื่องครอบครัวนะคะ คิดเรื่องอยากทำบุญนะคะ อยากจะไปทำบุญไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์คิดเรื่องเงินอยากจะหาเงินนะคะ เข้าบ้านนะคะ อยากจะหาเงินเข้าบ้านรายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ ระวังในเรื่องสุขภาพของแฟนและคนที่คุณรักด้วยนะคะ ช่วงนี้คุณมีเรื่องให้คิดให้ตัดสินใจมีเรื่องไม่สบายใจ คิดเรื่องเงิน คิดเรื่องหาเงินนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือเลขที่บ้านนะคะ เลขที่บ้านให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้คือสีเหลือง สีเหลือง สีแดงนะคะ แล้วก็สีฟ้าให้โชคเลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ 1 7 172 นะคะ แล้วก็ 10 ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ